ในบทเรียนนี้ครับเราจะศึกษาเรื่องของอุปสงค์ demand หรือความต้องการซื้อของผู้บริโภค แน่นอนครับเราทุกคนต่างเป็นผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะครับที่บริโภคสินค้าบริการด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งเป้าหมายสำคัญของผู้บริโภคนั่นก็คือความพึงพอใจสูงสุดในการบริโภคสินค้าและบริการครับ อุปสงค์หรือ demand จึงหมายถึง ปริมาณความต้องการซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งณระดับราคาต่างๆในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับซึ่งความต้องการซื้อนี้นะครับจะต้องมีอำนาจในการซื้อหรือสามารถซื้อได้จริงอีกด้วย ดังนั้นองค์ประกอบของอุปสงค์จึงประกอบด้วย ความต้องการและอำนาจในการซื้อ โดยกฎของอุปสงค์นะครับจะใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของผู้บริโภคในการเลือกบริโภคหรือตัดสินใจซื้อสินค้าบริการณระดับราคาที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเป็นการอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างระดับราคาสินค้ากับความต้องการของผู้บริโภค เราลองมาดูกันนะครับ กฎของอุปสงค์หรือ law of demand เมื่อระดับราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณความต้องการซื้อของผู้บริโภคจะลดลง และเมื่อระดับราคาสินค้าบริการลดลง ปริมาณความต้องการซื้อของผู้บริโภคจะเพิ่มสูงขึ้น จึงมีทิศทางในตรงกันข้าม ทั้งนี้ครับเป้าหมายของผู้บริโภคนั่นก็คือความพึงพอใจสูงสุดนั่นเองครับ
Okay.
จากกฎของอุปสงค์ครับเราสามารถนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ได้ดังต่อไปนี้ ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาสินค้าประเภทกาแฟชงในท้องตลาด ถ้าระดับราคากาแฟในท้องตลาดนะครับอยู่ที่แก้วละห้าสิบบาท ผู้ซื้อนะครับจะต้องการบริโภคกาแฟชงนะครับที่จำนวนสามแก้ว และถ้าระดับราคากาแฟชงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากห้าสิบบาทเป็นหกสิบบาท ผู้ซื้อจะต้องการบริโภคกาแฟลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งแก้วด้วยกันครับ ในทางกลับกันครับถ้าระดับราคากาแฟชงนะครับปรับตัวลดลงเหลือเพียงสี่สิบบาท ผู้ซื้อก็จะอยากบริโภคกาแฟมากขึ้นนะครับเพิ่มเป็นห้าแก้ว ทั้งนี้ครับก็จะเกิดเส้นอุปสงค์หรือเส้นดีมานด์นะครับที่ลากจากซ้ายลงมาขวานั่นเองครับนอกจากปัจจัยทางด้านราคาหลักที่เป็นตัวกำหนดอุปสงค์แล้วยังมีปัจจัยอื่นๆครับที่ส่งผลต่อความต้องการซื้ออีกหลายๆปัจจัยยกตัวอย่างเช่น รายได้ของผู้บริโภค รสนิยม จำนวนประชากร หรือสินค้าทดแทนเป็นต้น ทั้งนี้ครับหากเราศึกษาระดับราคาเป็นปัจจัยหลักครับเราจะต้องกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆนั้นคงที่ ในทางกลับกันครับหากศึกษาความสัมพันธ์ของปัจจัยอื่นๆครับเราจะกำหนดให้ระดับราคาคงที่แทนเราสามารถที่จะสรุปสาระสำคัญของอุปสงค์นะครับได้จากต้นคลิปที่กล่าวมาทั้งหมดครับ